สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีเกียร์ดีมานำเสนอทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะฮะก็วันนี้เป็นเกียร์โตโยต้า BU สี่เกียร์นะฮะผมสี่เกียร์ BU ใหญ่นะครับก็เป็นเกียร์ขนาดกระทัดรัดนะครับ เกียร์ลูกเล็กลูกสั้นนะฮะเหมาะสำหรับไปทำเกียร์กลางนะครับผมทำเกียร์ทดนะฮะหรือว่าท่านใดจะใส่รถอีแตนรุ่นเก่าก็ได้นะครับ ก็ใส่แทนตระกูลพวก เจ เค ได้เลยนะฮะเพราะว่าหัวหมูเนี่ยมันเท่ากันนะฮะด้านหน้าเนี่ยหัวหมูด้านหน้าเนี่ยมันจะเท่ากับของ เจ เค นะครับแท่นนี้สามารถใส่แทน เจ เค ได้เลยนะฮะแต่ว่าเฟืองข้างในจะใหญ่กว่านะครับผมรับน้ำหนักได้ดีกว่า รุ่นนี้ก็บรรทุกได้ถึงห้าตันนะครับเพราะเป็นเกียร์ขนาดใหญ่นะครับผมเป็นเกียร์ตระกูลเดียวกับพวก BU ห้าเกียร์นะฮะเพียงแต่นี้จะมีสี่เกียร์เดินหน้า เป็นเกียร์ลูกสั้นนะครับก็ส่วนมากก็ลูกค้าจะนิยมนำไปทำเกียร์กลางนะฮะเนื่องจากมันเป็นเกียร์ลูกเล็กลูกสั้นก็วางได้ง่ายนะครับถอดหัวหมูออกก็ชนไปได้เลยก็ความยาวก็ไม่เกินสามสิบเซนติเมตรนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเซนนะฮะเนี่ยผมวัดดูขนาดข้อมือของผมนะครับเนี่ย ประมาณคืบกว่าๆนะครับไม่เกินสองคืบนะฮะถ้าเราถอดหัวหมูออกแล้วนะเหมาะสำหรับไปทำเกียร์กลางแทน slow ได้เลยนะฮะถ้าเราใส่เกียร์หนึ่งนี่รับรองว่าแรงอย่างแน่นอนนะครับผมต่อทดเป็นสองเท่าของเกียร์ slow เลยนะฮะเหลือได้ว่าเฟืองท้ายของท่านนี่จะรับได้ไหมเท่านั้นเองนะฮะอ๋อส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งไปก็จะทำเกียร์กลางนะครับใส่ได้หมดนะครับทั้งรถอีแตนใส่รถกระบะนะฮะหรือจะใส่รถหกล้อนะครับที่บรรทุกน้ำหนักประมาณ ห้าถึงแปด ตันเนี่ยได้อยู่ครับผมแทน slow สำหรับท่านที่ต้องการความแรงที่มากกว่า slow นะฮะหรือท่านใดจะไปใส่รถอีแตนที่ของเดิมเป็น เจ เค แล้วถอดออกเอา BU ใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นเกียร์ที่ใหญ่ทนทานนะฮะรับน้ำหนักได้มากครับสำหรับที่ไม่ต้องการความเร็วนะครับต้องการความแข็งแรงเกียร์ตัวนี้ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเชียงกงแท้นะครับสภาพสวยนะฮะเพิ่งเปิดตู้มาเลยนะครับก็มาสวยๆเกลี้ยงๆนะของเพิ่งมาลงนะฮะพอดีวันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิป ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเผื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหาเกียร์รุ่นนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถใส่เกียร์ฝักปั่นดำได้ด้วยนะฮะเนี่ยจะมีช่องสำหรับใส่เกียร์ฝักปั่นดำอยู่ด้านข้างนะครับผม ตัวนี้เราก็ถอดฝาปิดตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็เอาเกียร์ฝักปั่นดำใส่เข้าไปนะก็สามารถที่จะใส่ปั่นดำได้เลยนะฮะท่านใดที่ต้องการ slow ด้วยปั่นดำด้วยนะฮะตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ในหมู่รถดำนิยมนำไปใส่เป็นเกียร์กลางแทน slow นะฮะแล้วก็ใส่ปั่นดำได้นะครับผม สำหรับสายลุยที่ต้องการปั่นดำนะฮะเกียร์ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับรับประกันความแข็งแรงทนทานนะฮะว่าเกียร์ตัวนี้เฟืองใหญ่นะครับทนทานแข็งแรงไม่พังง่ายๆนะฮะสำหรับสายลุยสายงานหนักนะครับผมนะฮะก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหาเกียร์ นะลูกเล็กลูกสั้นไปทำ slow ทำไอ เกียร์กลางนะฮะหรือทำเกียร์ปั่นดำนะฮะหรือว่าทำเกียร์ทดนะครับผมหรือท่านใดต้องไปหาใส่อีแตนนะครับช่วงนี้ก็ใกล้หน้าฤดูกาล ฤดูกาลลากมันฤดูกาลลากอ้อยกันแล้วนะครับผมนะฮะก็เตรียมซ่อมรถไว้ใช้งานท่านใดที่หาซื้อกันอยู่ก็นี่นะฮะตัวนี้ฝากไปเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวนะครับผม หากท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สองนะครับผมนะฮะหรือว่าท่านใดจะแชทมาพูดมาคุยในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับ ชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะหรือท่านใดอยากมาดูมาชมตัวจริงที่ร้านก็มาได้เลยครับร้านของผมอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะฮะหากมาไม่ถูกก็เข้า Google Map ได้ครับเข้า Google Map แล้วพิมพ์ชื่อชินยนต์อะไหล่นะฮะลงไปใน Google Map เดี๋ยวทาง Google Map จะขึ้นอ่าปักหมุดร้านนะฮะแล้วก็กดนำทางมาตามแผนที่ใน Google Map ได้เลยนะครับร้านเรามีตัวตนจริงนะครับส่งจริงส่งชัวร์อย่างแน่นอนฮะเราขายมานานแล้วนะครับไม่มีการโกงลูกค้านะครับผมนะฮะหรือว่าท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook นะฮะก็ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สองนะฮะเลือกเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อเอาไว้ที่ในคลิปด้วยนะครับท่านใดฟังไม่ทันนะครับผมนะก็พิมพ์ตาม ข้อความที่ผมขึ้นไปเลยนะครับผมนะนะกำลังรอท่านมาจับจองนะครับเกียร์ลูกนี้สวยจริงๆนะครับเนี่ยมาสภาพเดิมๆกิ๊บๆเลยนะฮะแห้งๆเลยนะฮะไม่มีเยิ้มเลยนะครับผมนะฮะของเราตรงปกนะครับส่งจริงส่งชัวร์นะครับท่านที่สั่งก็จะได้สภาพนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนะร้านเราไม่มีการหมกเม็ดนะฮะ รูปถ่ายยังไงคลิปเป็นยังไงของจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมนะฝากไว้เป็นทางเลือกในการตัดสินใจสำหรับทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ